สวัสดีครับ ในการอัดคลิปสอนวิดีโอด้วย Loom นั้นนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับอยากให้มีการขีดเขียนนะครับซึ่งมีผู้ที่สนใจในโปรแกรมนี้นะครับ ถามมาว่าอยากเห็นแบบเขียนอธิบายไปด้วยนะครับ ในการทำคลิปการสอนนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมจะใช้ Loom ที่เป็นซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งในเครื่องนะครับ ผมจะไม่ใช้ Loom ที่เป็นเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะใช้โปรแกรมนี้นะครับ Loom นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดใช้งานขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ สมมติว่าเป็น หน้าสกรีนนะครับ ที่เราจะใช้ในการขีดเขียนนะครับ ก็คือทำเป็น PowerPoint นี่แหละนะครับ เสร็จแล้วเราก็เล่นเต็มจอเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราพร้อมที่จะบันทึกแล้วนะครับ เราก็กดที่ Start Record นะครับ มันก็จะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ 3 2 1 สวัสดีนักเรียนนะครับสวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์กันนะครับ ทีนี้มันจะมีเครื่องมืออยู่ซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับ มันจะมี stop หยุดชั่วคราวลบ แล้วก็จะมีนะตัวนี้คือปากกานะฮะตัวนี้คือปากกาเขียนนะครับ ให้เราคลิกไปที่ตัวปากกานี้นะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะใช้ปากกาสีอะไรนะครับ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินนะครับ และจะ ปากกานี้จะหัวเล็กหัวใหญ่นะครับสามารถที่จะเลื่อนระดับได้นะครับสมมติว่าตอนนี้ผมจะเลื่อนเป็นสีแดงนะฮะ แล้วก็ขนาดก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับในขณะที่เราสอนนะครับ เราก็เอาปากกามาขีดเขียนได้ครับ องค์ประกอบคอมพิวเตอร์ประกอบไปด้วย 1 หน่วยรับเข้านะครับ ประกอบไปด้วยหน่วยรับเข้า แล้วก็นะครับหน่วยประมวลผลกลางอย่างนี้นะครับ อธิบายไปนะครับ หน่วยความจำ หน่วยส่งออก แล้วก็หน่วยเก็บข้อมูลอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีนะครับในการขีดเขียนได้นะครับอย่างนี้นะครับได้เลยนะฮะ ใช้ตัวไหนขีดเขียนวงกลมอธิบายได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้เวอร์ชันที่มันเป็น extension Chrome นะ extension Chrome มันจะใช้แบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็เลยอยากแนะนำนะฮะแนะนำให้มาใช้ตัวที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับเมื่อเราบันทึกเสร็จนะครับ เราก็ปิด นะจบการบันทึกนะครับ จบการบันทึกเสร็จนะครับ เราก็จะได้วิดีโอมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทดสอบดู
สวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์กันนะครับ ทีนี้มันจะมีเครื่องมืออยู่ซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับ มันจะมี stop หยุดชั่วคราวลบ แล้วก็จะมีตัวนี้คือปากกานะ นะฮะตัวนี้คือปากกาเขียน
โอเคไหมครับ นี่คือวิธีการนะครับใช้เครื่องมือในการอธิบายขีดเขียนในขณะที่เรากำลังสอนนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ทำการ Copy Link นะครับก็เอาไปโพสต์เหมือนเดิมนะครับหรือจะมาทำการตั้งชื่อนะครับหรือจะมาทำคลิปในแต่ละส่วนนะครับตรงนี้จะใส่ไอคอนนี้นะครับมาตรงนี้จะใส่ไอคอนนี้ อันนี้ก็นะครับก็ใส่ลูกเล่นเข้าไปเหมือนเดิมนะครับให้สนุกสนานไปนะครับก็จะทำให้คลิปของเรานั้นน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ Setting Theme นะครับ Custom Thumbnail นะครับก็ อธิบายไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วนะครับก็เอามาใส่ให้มันน่าสนใจนะครับ นี่คือวิธีการนะครับใช้เครื่องมือนะครับในการขีดเขียนอธิบายนะครับในการทำ คลิปวิดีโอสอนจาก Loom นั่นเองนะครับยังไงก็ไปลองทำกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ